สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับช่อง NongYhok Mobile ค่ะ วันนี้เราจะมาเปลี่ยนหน้าจอ oppo A16 นะคะ การติดก็ตามนี้เลยตาม อันนี้คือหน้าจอแตกมองไม่เห็นแล้วนะคะนี่ อันนี้คือฝาหลังก็คือผ่ามาเรียบร้อยแล้วเนาะ รุ่นนี้ก็คือเวลาแกะหน้าจอก็คือต้องผ่าฝาหลังออกนะคะ ตัวหน้าจอ oppo A16 เรามาดูกันว่าใส่กับรุ่นอะไรได้บ้างนะคะ นี่นะคะ ตัวหน้าจอจะเป็นแบบนี้ oppo A16 จะใส่ได้กับ oppo A16s realme C25 แล้วก็ realme C25s นะคะ ใส่ด้วยกันนะคะ ตัวนี้จะเป็นตัวซ็อกเก็ตเล็กนะคะ นี่ ต้องดูตรงนี้ เพราะว่ารุ่นนี้มันมีเวอร์ชันเนาะ นี่ ถ้าใส่เวอร์ชันไม่ตรงภาพไม่ขึ้นนะคะ อันนี้ลูกค้าไปให้ร้านอื่นแกะมาแล้วเนาะเขาถอดมาแล้วมันไม่มีจอเวอร์ชันไม่ตรงกัน เขาก็เลยมาที่ร้านนะคะ ฝาหลังเขาถอดมาแล้วเลยยังไม่ได้ติดกาว อันนี้เราก็ ถอดแล้วก็เลยถอดเลยไม่ต้องอัดกาวแหละ โอ้ย สายมันตึงเนี่ย อันนี้ช่วงล่างน็อตมัน หมุนไม่ออก แม่เหล็กเราไม่รู้หายไปไหนเราหาไม่เจอเลย อันนี้ถอดน็อตเสร็จแล้วก็ต้องถอดถาดซิมออกเนาะ ดูซิว่าเล็บยังแข็งอยู่หรือเปล่า โอเค เล็บยังใช้งานได้อยู่นะคะ ต้องค่อยๆเลาะฝาหลังออก อันนี้จะเป็นตัวเคสหลังเนาะ ตัวนี้ก็คือจะมีแพรสแกนติดมาด้วยนะคะ ต้องถอดแพรสแกนออกก่อน นี่ค่ะ ถอดแพรสแกน ถอดแบตนะคะ ถุงพลาสติกอันนี้เราไม่ต้องดึงทิ้งนะคะ เวลาเราถอดแบตครั้งต่อไปจะได้ไม่ต้องถอดยากนะคะ นี่ ถุงพลาสติกก็พับไปด้านข้างก็ได้นะคะ อันนี้หน้าจอแตกอยู่แล้วก็คือแงะออกได้เลยนะคะ ตัวนี้จะเป็นรุ่น oppo A16 เนาะ ก็คือส่วนมากหลักๆแล้ว oppo ก็เปลี่ยนจอวิธีเดียวกันหมดเนาะ oppo vivo Huawei แล้วแต่แต่ละรุ่นลักษณะการแกะเป็นยังไง แต่ส่วนรุ่นนี้ก็คือผ่าฝาหลังนะคะ โอเค นี่ผ่าออกมาเรียบร้อยแล้ว แตกตรงตำแหน่งกล้องหน้าพอดีเนาะ <laughs> ฝุ่นจะลงกล้องไหม อันนี้พวกเศษเล็กๆ ตามนี้ก็ต้องไล่ขูดออกนะคะ อันนี้พวกเศษกระจกเราต้องขูดออกให้หมดนะคะ อันนี้จะเป็นตะแกรงลำโพงหน้า อันนี้ไม่ต้องทิ้งนะคะ เดี๋ยวเราค่อยทำความสะอาดออกเนาะ เพราะถ้าไม่มีตรงนั้นก็คือฝุ่นก็จะลงกล้องหน้าเราเยอะ อันนี้มันแตกตรงตำแหน่งกล้องหน้าพอดีฝุ่นเลยเยอะเลย โอเค อันนี้พอเราทำความสะอาดออกเสร็จเรียบร้อยเราก็เทสจอใหม่ได้เลยค่ะ นี่จอใหม่นะคะ อันนี้แพรจอก็พับลงให้ดีนะ เราจะพับแพรจอลงให้ดีประมาณอย่างนี้นะคะ ประมาณ ให้มันชิดเรียบร้อยแบบนี้ เพราะเวลาตอนที่เราเทสเนี่ย เรายังไม่ได้ใส่ฝาหลังเนาะ เราแค่ทาบเบาๆอย่างเงี้ย มันก็จะใช้งานได้ปกติ แต่ถ้าเวลาเราประกบฝาหลังใส่น็อตทุกอย่างเรียบร้อยแล้ว ถ้าเราใส่แพรจอตรงนี้ไม่ดีเนี่ย แบตมันไปกดอย่างเงี้ยแพรจอมันจะหลุดง่ายนะคะ นี่พลาสติกเราก็คุมมาเหมือนเดิม อย่างนี้นะคะ เอาแบตใส่แล้ว test ดูนี่ตำแหน่งแบตตรงนี้ บางทีเราใส่จอเราคิดว่าใส่แน่นแล้ว พอเราใส่แบตลงไปปุ๊บเนี่ย แบตมันไปกดตรงนี้มันจะกระเด้งหลุดออกนะคะ ต้อง test ให้ดี นี่ก็ใส่แบตค่ะ นี่เรามาเปิดเครื่องเทสดูก่อนนะคะ โอเคติดอยู่ค่ะ รอเทสเครื่องเนาะระหว่างรอเทสเครื่องก็ตัวนี้นะคะ ตะแกรงลำโพงหน้า ต้องมาเลาะเอาเศษกระจกเก่าออกก่อน นี่นะคะ ตะแกรงลำโพงหน้านี่ต้องเลาะออกให้หมด โอ้ยลูกค้าไม่ได้ให้รหัสหน้าจอไว้ด้วยเครื่องนี้ สรุปแล้วก็ลองไม่ได้เนาะ เข้าดูฉุกเฉินได้อยู่นะคะ ลองอะไรไม่ได้เลย งั้นก็ประกอบเลยแล้วกันเนาะเดี๋ยวให้ลูกค้าไปเทสเอง อันนี้ เคสเดิมเลยเหมือนกัน เครื่องเปิดและปุ่มสแกนใส่ทีหลังอย่าลืมปิดและเปิดใหม่นะคะเวลาประกอบเรียบร้อยนะคะ นี่ อันนี้เราใส่แพรสแกนก่อน ใส่แพรสแกนเรียบร้อยแล้วค่อยประกบฝาหลังได้นะคะ อันนี้ฝามันเป็นพลาสติกเนาะเลยค่อยๆบีบลง นี่ สังเกตให้ดีว่าลงสนิทหมดทุกมุมแล้วก็ค่อยประกบลงนะคะ โอเคค่ะ ทีนี้เราก็มาใส่น็อตเลย ตัวนี้ก็จะง่ายหน่อยเพราะว่าน็อตเป็นเบอร์เดียวกันหมดเลยเนาะมันจะไม่ค่อยยุ่งยากเท่าไหร่ โอเคใส่น็อตเสร็จเรียบร้อยแล้วก็มาดูฝาหลังนะคะตรงตำแหน่งฝาหลังพวกนี้กาวพวกนี้ถ้ามันหนาเกินไปก็ดึงออกได้เลยนะคะเพราะว่ามันแห้งหมดแล้วเนาะ เวลาเราประกบฝาใหม่ลงไปฝามันจะได้ไม่นูนขึ้นมานะคะจะได้ลงสนิท นี่ แต่ตอนนี้ก็คือแบบเร่งรีบลูกค้ารอหน้าร้านแล้วเนาะ โอเคค่ะเอาเท่าที่ได้นะคะ ตัวไหนดึงออกได้ก็จะทำความสะอาดออกไปเลย ส่วนฝาหลังเราก็ติดกาวให้ลูกค้าไปใหม่นะคะนี่ ฝาหลังกับหน้าจอติดกาวใหม่ค่ะ กาวฝาหลังก็ติดแค่ขอบๆเดิมเขาเลยนะคะ นี่ ไม่ต้องไปลาดถึงหัวน็อตนะ เดี๋ยวรอบต่อไปหาน็อตไม่เจอเลยเพราะว่ากาวไปปิดรูเนาะ นี่ค่ะค่อยๆทา ถ้าเราทำความสะอาดดีใส่สนิทมันก็ใช้งานได้นานนะคะเพราะว่าลูกค้าจะ บ่นกันว่าเปลี่ยนแล้วใช้ได้ไม่นานมันแตกบ่อยอะไรเงี้ย ส่วนมากที่แตกบ่อยจอเดิมคู่ตัวที่มากับเครื่องว่าแข็งแรงที่สุดแล้วจอนั้นยังแตกจอที่เปลี่ยนใหม่ไม่ต้องห่วงแตกง่ายเหมือนกัน มันไม่มีตัวไหนแข็งแรงกว่ากันหรอกนะคะ นอกจากว่าอยู่ที่เรารักษาอยู่ที่เราใช้งาน ถ้าไม่ตกไม่อะไรมันก็ใช้งานได้ยาวอยู่ค่ะ อันนี้ตะแกรงลำโพงหน้านะคะอย่าลืมใส่นะ ถ้าไม่ใส่นี่ฝุ่นลงกล้องหน้าแน่ๆ โอเค ติดกาวเลยค่ะ นี่กาวรูมันใหญ่ก็จะเลอะนิดนึงเนาะเดี๋ยวให้มันแห้งแล้วก็ทำความสะอาดออกได้ค่ะ รูใหญ่อย่างนี้ระวังโดนตรงกล้องหน้านะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วก็ประกบลงไปได้เลยค่ะ นี่ เรียบร้อยก็รัดหนังยางไว้ก่อนนะคะ ถาดซิม เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เปลี่ยนหน้าจอ oppo A16 เนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง YouTube NongYhok Mobile ด้วยนะคะ แล้วก็ใครที่ส่งซ่อมก็ทักหน้าเพจได้เลยเนาะบางที YouTube อาจจะไม่ค่อยได้ตอบเพราะว่าบางทีไม่ได้ดู <laughs> ส่วนมากดูแต่เพจหรือ LINE แอดก็ได้นะคะ ยังไงก็ติดตามกันด้วยนะคะ สบายดีค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ